สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamily Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องการกินเร็วนะฮะ ใครเคยโดนว่าว่ากินช้าบ้างไหมฮะ ผมมาโดนว่าประจำ ผมก็เลยได้มาอ่านบทความนี้ ซึ่งมันสนับสนุนกับพฤติกรรมผม <laughs> แต่ไม่ใช่ว่ากินช้าแล้วมัวแต่เล่นมือถือไม่ใช่นะ คือกินช้าก็คือต้องเคี้ยวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมเป็นคนกินช้าเนาะ บทความนี้เขาบอกว่าการกินเร็วอ่ะจะทำให้อ้วนได้ เรามาดูกันว่ามันมีผลเสียอะไรบ้างกับการกินเร็วเนาะ ก็ต้องยอมรับว่าสังคมปัจจุบันเนาะมันมันรีบเร่งนะฮะ ก็ต้องกินให้เร็วเนาะ แต่มันก็มีผลเสียนะครับ การกินเร็วเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดภาวะที่เรียกว่า metabolic syndrome นะฮะ คือแปลเป็นไทยก็คือกลุ่มอาการที่เกิดจากการ เผาผลาญอาหารของร่างกายผิดปกตินะฮะ มีสาเหตุจากการดื้ออินซูลินและความอ้วนนะครับ มีการศึกษานะฮะ เพราะว่าเขาว่าคนที่กินเร็วมีแนวโน้มที่จะเป็น <coughs> เบาหวานชนิดที่สองมากกว่าคนที่กินปกติถึง สองจุดห้า เท่านะฮะ โดยสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาประเมินว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ ประชากรวัยผู้ใหญ่ของสหรัฐอเมริกามีกลุ่มอาการเมตาบอลิกซินโดรม และยังเตือนว่าในอนาคตเมตาบอลิกซินโดรมเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจมากกว่าบุหรี่อีกนะ อืม เห็นไหมฮะ กินเร็วอย่างเดียวเนี่ยโอ้ผลเสียมากมาย แล้วก็มีงานวิจัยเพิ่มเติมของดอกเตอร์ทากายุกิ ยามาจินะฮะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจจาก ฮิโรชิมา University นะฮะ ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งศึกษาในอาสาสมัครญี่ปุ่นกว่าพันคนนะฮะ อายุราว ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ ทุกคนไม่มีภาวะ ไม่เคยมีภาวะเมตาบอลิกซินโดรม อาสาสมัครเหล่านี้ถูกแบ่งเป็นสามกลุ่มนะฮะ ตามพฤติกรรมการกินคือกลุ่มกินเร็ว กลุ่มกินปกติ และกลุ่มกินช้า โดยติดตาม สุขภาพของอาสาสมัครเหล่านี้เป็นเวลา ห้า ปีเลยนะฮะ พบว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มที่กินเร็วเนี่ย สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกิด อาการเมตาบอลิก เมตาบอลิกซินโดรม หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดเมตาบอลิก เมตาบอลิกซินโดรมในกลุ่มที่กินปกติ และเกิดเพียง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มที่กินช้า โอ้โห ในกลุ่มที่กินเร็วจะมีน้ำหนักตัว มากขึ้นนะฮะ มีรอบเอวขนาดใหญ่ขึ้น มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เมื่อเทียบกับกลุ่มที่กิน นะ กินช้ากินปกติ
พี่เอายา แก้ปวดคลายกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
เอาเป็นเองเหรอ
ไม่ค่ะ
ผู้ชาย
ค่ะ
กินคู่กันใช่ไหม ดีกว่า ไม่แพ้ยาเนาะ
ค่ะ
ปวดกับคลายกล้ามเนื้อ โรคกระเพาะไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะ
ดื่มน้ำเยอะๆ อย่างละเม็ดหลังอาหารสามเวลานะครับ
ค่ะ
เป็นทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ไม่ได้ เพื่อนสิ ใส่แว่นนะ ใส่ถุงนะครับ
ไม่ค่ะ
ก็หยุดได้เลยนะ เราไปครับ โอเคนะฮะ ก็มาต่อกันที่การการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical Nutrition นะฮะ โดยให้คนอ้วนและคนที่มีน้ำหนักตัวน้อยนะฮะ กินอาหารชนิดเดียวกัน ปริมาณต่อหนึ่งคำเท่ากัน เพราะว่าคนที่อ้วนมีแนวโน้มที่จะเคี้ยวน้อยกว่าคนที่กินที่มีน้ำหนักน้อยนะฮะ คนอ้วนมักเคี้ยวเร็วนั่นเอง เคี้ยวไม่ละเอียดและกลืนเร็ว แต่เมื่อทดสอบให้ทุกคนทั้งคนอ้วนคนผอมเนี่ย เคี้ยว สี่สิบ ครั้ง ต่อคำนะฮะ ทั้งคนอ้วนทั้งคนที่ผอมนะฮะ จะกินน้อยลงนะฮะ แสดงว่าเคี้ยวนานขึ้นจะกินน้อยลงนะฮะ ในขณะที่เรากินนั้นสมองได้รับสัญญาณ จากกระเพาะอาหารและลำไส้นะฮะ สมองจะสั่งการมาให้ร่างกายรู้สึกอิ่ม ซึ่งต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีนะฮะ กว่าที่สมองจะสั่งการตั้งแต่เคี้ยวคำแรก คนกินเร็วสมองจะมีการสั่งการไม่ทันนะฮะ ก็คือมักจะกินหมดก่อนที่ จะรู้สึกอิ่มฮะ ต้องไม่กินกดกินกินหมดก่อน ยี่สิบ นาทีนั่นเอง ทำให้กินไปเรื่อยๆ จนได้รับปริมาณอาหารมากเกินนะฮะ เมื่อเรากินช้าลงการสั่งการจากสมองจะเกิดขึ้นในขณะที่เรายังกินอยู่ จึงทำให้เรารู้สึกอิ่มก่อนที่จะกินมากเกินไปนะฮะ การกินอาหารควรใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ นาที หรือประมาณ สามสิบ นาที เพื่อให้สมองสั่งการ ให้ร่างกายรู้สึกอิ่มได้ทันเวลา การกินช้าๆ และเคี้ยวเคี้ยวอาหารให้ละเอียดจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตไปที่กระเพาะและลำไส้ และยังทำให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้เพิ่มขึ้น การกินอย่างช้าๆ และให้ความสนใจกับอาหารที่กินอยู่ ยังเป็นการฝึกการมีสติ โอ้โห พูดมากเลยอะ แนวพระพุทธศาสนาเนี่ย สิ่งที่กำลังทำอยู่นะฮะ มีสติกับสิ่งที่ทำทำอยู่ ช่วยลดความเครียดจากการทำงานและชีวิตประจำวันได้เลยเนี่ย โอ้โห การกินนะช่วยช่วยระบายความเครียดได้เลยนะ การมีสุขภาพดีทำได้ไม่ยากเพียงแค่เราใส่ใจกับเรื่องเล็กน้อยๆ เช่นวิธีการกินนะฮะ วิธีการกิน วิธีการแก้วิธีการกินเร็วก็เช่นนะฮะ ไม่ตักอาหารคำโตๆ ระหว่างเคี้ยวอาหาร ถ้านับจำนวนคำที่เคี้ยวได้ก็จะยิ่งดี แต่เป็นการฝืนธรรมชาติไปหน่อยเนาะ จะมานั่งนับนะฮะ ก็ไม่ใช่ ก็ทำให้เครียดโดยใช่เหตุ ก็ให้เคี้ยวช้าๆลงนะฮะ เคี้ยวให้ละเอียด วางช้อนส้อมลงระหว่างเคี้ยวนะฮะ ใช้เวลาอย่างน้อย สามสิบ นาทีในการเคี้ยวอาหาร ไม่ควร ไม่ ในการเคี้ยวไม่ใช่ในการกินอาหารในมื้อหนึ่งนะฮะ ไม่ควรกินไปกินไปทำงานไปดูทีวีไปนะฮะ การกินอาหารกับเพื่อนจะช่วยให้กินช้าลงได้นะฮะ ฝึกทำจนเคยเป็นนิสัยนะฮะ พฤติกรรมการกินก็จะ กินได้ปกติในที่สุดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อืม เอาอันนี้ไปอ้างนะฮะ แต่ไม่ใช่กินไปเล่นมือถือไปอย่างผมแล้วกัน ผมจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหมือนกันนะ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ รู้สึกว่าแบตจะหมด